บอร์ดแบนทุกคนนะฮะ นี่ฮะน่ารักสวยหล่อนั่นเลยนะฮะ นี่เราอยู่โรงเรียนทรีบอร์ดแบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เหมือนเป็นแบบรอดอยนะเราเช็คความพร้อมกันหน่อยได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวเราขอแบบว่าพร้อมเพรียงกันนิดนึงเราคือ โอ้โหสุดยอดเลยฮะเราคือ เข้มแข็งที่สุดนะฮะอ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม แค่นี้แหละเดี๋ยวจะแจกนะครับนะในช่วงนี้นะครับมาอยู่กันอีกรอบหนึ่งครับกับ HON นะฮะ HON Roadshow 2014 นะครับในช่วงนี้อยู่กับ Tree Broadband นะครับซึ่งเป็นบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เรามีการพัฒนาโครงข่ายมาตั้งแต่ในยุคที่2 เมก 3 เมกใครเกิดทันอินเทอร์เน็ต Tree Broadband ยุค2 เมกมาฮะ มีไหมฮะติดแรกๆเลยฮะขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อยฮะจริงป่ะฮะ จริงป่ะขอเชิญนิดนึงเชิญนิดนึงฮะโอ้โหจริงป่ะเนี่ยนานมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ย สอบถามหน่อยฮะชื่ออะไรครับ
ชุนครับ
ชุนเนี้ยตอนนั้นติดทรีบอร์ดแบนด์ในยุค2 เมกเนี่ยประมาณปีไหนฮะจำได้ไหม
ตอนอยู่อนุบาล
อนุบาล โอ้โหอนุบาลนี่ตอนนี้อยู่มไหนแล้วฮะ
ม.6 ครับ
ม.6 อนุบาลนี่คือนานมากแล้วนะฮะเป็นไงบ้างครับใช้อินเทอร์เน็ตของทรีบอร์ดแบนด์แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีครับ
ดีเสถียรไหม
เสถียร
เคยหลุดไหม
เคย
เคยแล้วช่างไปซ่อมเร็วไหม
เร็วครับ
เร็วโอเคนะอ้าวน้องชุนนะแจกไปเลยแก้วหนึ่งใบง่ายๆครับ โอเคถ่ายรูปนิดนึงครับ ส่งเลยเพื่อนนะครับผมนะฮะ ตอนนั้น2 เมกนะครับย้อนหลังไปตอนนี้ชุนอยู่ม.6 นะฮะ อนุบาลนี่ก็ตีไปสักประมาณ 12-13 ปีได้นะครับเราก็มีพัฒนามานะครับ2 เมกแล้วก็ up speed ให้ลูกค้าแบบฟรีๆเลยนะฮะ2 เมกขึ้นมาเป็น3 เมกนะฮะ3 เมกแล้วก็ขึ้นมาเป็นตอนนี้เลย10 เมกนะครับเขาบอกว่าบอร์ดแบนด์อินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ย10 เมกะบิตนะครับตอนนี้เรามีการพัฒนาโครงข่ายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับกับโครงข่ายใยแก้วนำแสงนะครับหรือว่า T Broadband Fiber Optic นะครับเรียกกันง่ายๆก็คือ 3bb FTTX นั่นเองนะครับความเร็วเริ่มต้นตอนนี้นะครับอยู่ที่30 เมกะบิตนะฮะสูงสุดเนี่ย 1,000 เมกะบิตเลยนะครับ30 เมกะบิตนะครับตรงนี้คุณจะจ่ายในราคาเพียง 1,200 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าสมัครในงาน HON Roadshow 2014 นะครับคุณจะได้รับของแถมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น item เสียงของนักคอมเนี่ยพร้อมแล้วไปเลยสิวะเนี่ยได้เลยนะฮะไม่มีขายที่ไหนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ พื้นที่เก็บไฟล์ออนไลน์นะครับ Cloud Box 40 กิกนะครับ Cloud IPTV อีก 100 ช่องนะครับแล้วก็มีการแจกรหัส Wi-Fi นะครับเป็น Wi-Fi ของ Tree Broadband นะครับซึ่งมีพื้นที่บริการกว่า 60,000 จุดทั่วประเทศเลยนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บูธเลยนะครับหรือว่าโทร 1530 นะครับแล้วก็ 3BB Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและ www.3bb.co.th .th นะฮะ อ่ะในช่วงนี้ครับเราคือ ถ้าเกิดว่าเอามายืนนิ่งๆเดี๋ยวจะหลับเนี่ยเราเชื่อมั่นใน เฮ้ยหลังเกิดอะไรขึ้นน่ะอ๋อเขาสู้ใช่ไหมเขาพร้อมใช่ไหม กระเป๋ากับร่มอยากได้อะไรก่อน กระเป๋าขอเสียงปรบมือ ประมาณ7 เดซิเบลน่ะตีง่ายๆประมาณ7คนร่มขอเสียงปรบมือ ร่มดังกว่านะฮะ เล่นเกม การขอการได้ไหมขออนุญาตการนะครับสำหรับคนที่ อาจจะเป็นเจ้าของในอนาคตนะฮะ นี่ครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับ โอ้ร่มสวยมากครับ โอเคเดี๋ยวแจกแน่นอนนะครับ เกมแรกเรามาเล่นเกมนี้ดีกว่า เกม แข็งใหญ่ยาวไปเล่นบ้าง